โรงเรียนตรัยคุณการบริบาล จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนเอกชนนอกระบบ ประเภทวิชาชีพ เปิดสอนหลักสูตรพนักงานผู้ช่วยพยาบาล เป็นแหล่งผลิตบุคลากร ที่สร้างให้เป็นมืออาชีพด้านการบริบาล ให้มีความรู้ ความสามารถ และสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพด้านการบริบาล เมื่อสำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพด้านการบริบาลที่มั่นคง และสามารถดูแลตนเองครอบครัวได้เป็นอย่างดี โรงเรียนตรัยคุณการบริบาลได้เปิดการเรียนการสอนรุ่นแรกตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 จนถึงปัจจุบัน สัญลักษณ์ของโรงเรียนเป็นรูปดอกบัว3ดอก หมายถึงคุณงามความดี3ประการ อันประกอบด้วย ความกตัญญูกตเวที ความโอบอ้อมอารี และความเมตตากรุณา สีประจำโรงเรียนคือ สีม่วงทอง การจัดการเรียนการสอนใน2หลักสูตรหลัก ได้แก่ 1. หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุและเด็กเล็ก 840 ชั่วโมง รับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการ 2. หลักสูตรดูแลผู้สูงอายุ 420 ชั่วโมง รับรองโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข หลักสูตรเสริมได้แก่ หลักสูตรการดูแลผู้ป่วยกลุ่มโรคมะเร็ง และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยฟื้นคืนชีพ การกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าโดยเครื่อง AED การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของสถาบันที่ว่า ส่งเสริมด้านจิตอาสานำพาวิชาการให้เชี่ยวชาญเป็นมืออาชีพ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของสถาบัน โรงเรียนตรัยคุณการบริบาล ได้ผลิตบุคลากรด้านการบริบาล เพื่อตอบสนองสภาวะขาดแคลนความต้องการกำลังคนด้านสุขภาพในการดูแลผู้ป่วยสูงอายุและเด็กเล็ก โดยผู้เรียนให้มีองค์ความรู้สู่ความเป็นเลิศที่ได้มาตรฐานและมีทักษะความสามารถนำวิชาความรู้ไปประกอบอาชีพ และประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คณะผู้บริหารได้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในด้านต่างๆ เพื่อให้โรงเรียนตรัยคุณการบริบาลได้มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักศึกษาในด้านวิชาการ จัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการสร้างเครือข่ายที่มีความสำคัญในด้านการเรียนการสอน ได้ทำบันทึกข้อตกลงร่วม MOU กับโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ด้านการพยาบาล ได้แก่ การดูแลผู้ป่วยกลุ่มโรคมะเร็ง โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี จึงเป็นแหล่งการเรียนการสอนโดยคณะอาจารย์ที่มีคุณภาพ ถ่ายทอดวิชาความรู้ และเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์ที่มีความสำคัญให้แก่นักศึกษาอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นสถาบันแห่งการผลิตและการเปิดโอกาสให้ผู้ที่สำเร็จการศึกษาได้ไปทำงานด้านการบริบาลในต่างประเทศ ได้แก่ประเทศญี่ปุ่น และประเทศอังกฤษ ซึ่งมีหลักสูตรไคโงะหรือหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุแบบญี่ปุ่น เพื่อไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะ ปัจจุบันนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบัน ได้เดินทางไปทำงานยังประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว และโครงการในอนาคตได้แก่ การทำงานด้านการบริบาลในประเทศอังกฤษ ซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการ ด้านจิตอาสาเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดี ในการช่วยเหลือสังคมโดยจิตใจที่เสียสละ หลังจากที่นักศึกษาได้รับการอบรม มีความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และช่วยฟื้นคืนชีพ จากการนำทฤษฎี สู่การปฏิบัติจริง เพื่อเกิดการเรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ รู้จักการช่วยเหลือผู้อื่นในสังคม นักศึกษาได้ออกจุดเกิดเหตุ ร่วมกับมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถาน การประถมพยาบาล และการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุต่างๆ ผู้ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนน การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการส่งต่อผู้ป่วยจากจุดเกิดเหตุไปยังโรงพยาบาล รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชน เมื่อได้รับความเดือดร้อนเป็นต้น ด้านงานออกหน่วยปฐมพยาบาล ร่วมกับกาชาดจังหวัดอุดรธานี ดูแลช่วยเหลือผู้บริจาคโลหิตในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี และร่วมบริจาคโลหิตให้กับกาชาดจังหวัดอุดรธานี นอกจากนั้นได้ช่วยงานจิตอาสา ดูแลผู้สูงอายุที่บ้านพักคนชรา จังหวัดอุดรธานี ได้แก่ การดูแลให้การพยาบาลแก่ผู้สูงอายุ ตรวจสุขภาพผู้สูงอายุ และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุ กิจกรรมนันทนาการผู้สูงอายุ การดูแลให้อาหารผู้สูงอายุ การจัดสภาพแวดล้อม การร่วมกิจกรรมอื่น ๆ จึงได้รับการชื่นชม เป็นที่น่าประทับใจทั้งผู้ให้และผู้รับตลอดมา ตลอดหลักสูตรที่เรียนเหล่านี้ เพื่อผู้ที่เรียนและสำเร็จการศึกษาให้มีความสุขสำเร็จ มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น เป็นคนมีคุณธรรม จริยธรรมในวิชาชีพ มีใจรักการให้การบริการ และมีความเชี่ยวชาญอย่างเป็นมืออาชีพ โรงเรียนตรัยคุณการบริบาล เป็นสถาบันที่มีประสิทธิภาพและสร้างสรรค์ บริหารงานโดยทีมงานที่มีคุณภาพ สอดคล้องต่อความต้องการของสภาวะการขาดแคลนผู้ดูแลผู้สูงอายุและเด็กเล็ก ผลิตบุคลากรด้านการบริบาล สู่สังคมไทยที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างความโดดเด่นและแตกต่าง ยืนหยัดอย่างสง่างาม มีการจัดการเรียนการสอนที่เป็นระบบ รูปแบบที่มีมาตรฐาน ทำให้โรงเรียนตรัยคุณการบริบาลนั้น มีผลงานต่างๆ ที่เป็นที่ประจักษ์ จนได้รับรางวัลสถานศึกษาและประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติต่างๆ ได้แก่ 1. ผู้บริหารโรงเรียนเอกชนดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับภาค 2. ประกาศนียบัตรผ่านการทดสอบ การประกันสุขภาพการศึกษา ประจำปี 2564 ระดับประเทศ 3. ผู้บริหารโรงเรียนเอกชนดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับภาค 4. ผู้บริหารโรงเรียนเอกชนดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับประเทศ 5. ครูโรงเรียนเอกชนดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับภูมิภาค 6. ครูโรงเรียนเอกชนดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับประเทศ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้ผลิตที่เป็นมืออาชีพด้านการบริบาลสู่สังคมไทย และเป็น International Healthcare School สู่สังคมโลก ถนนสีขาว หัวใจบริบาล บริการด้วยใจ อนาคตสดใส มั่นใจให้ตรัยคุณนำทาง